ไอ้เนรคุณเนรคุณไอ้เนรคุณไอ้เนรคุณเนรคุณไอ้เนรคุณเฮ้ยมึงมาจากไหนวะไอ้ควายโง่ทำเป็นโก้ตัวเตี้ยว่าเหี้ยบนดินกำเริบสืบสารระรานไปทั่วไอ้วัวลืมตีนบนฟ้าไกลดินยังเอื้อมบังอาจให้เลวทราม
ความจริงเขตทับซ้อนทางทะเลนี่ มันไม่ใช่เป็นเรื่องเส้นเขตแดน หลักมันก็คือว่า ประเทศเราอยู่ตรงนี้มีไหล่ทวีปอยู่ตรงนี้ ลากไป200ไมล์ทะเลอันนี้ตามกฎหลักกฎหมายสากล ประเทศเพื่อนบ้านสมมติกัมพูชา ไหล่ทวีปอยู่ตรงโน้นลากมา200ไมล์ทะเล เกยกันตรงไหนเราถือว่าเป็นเขตทับซ้อน เขตทับซ้อนตรงนั้น ถ้ามีทรัพยากรอยู่ ก็ถือว่า แบ่งกันคนละ50เหมือนสิ่งที่เราทำกับ มาเลเซียมาแล้ว
ไอ้เนรคุณเนรคุณไอ้เนรคุณไอ้เนรคุณเนรคุณไอ้เนรคุณไอ้เนรคุณแผ่นดินนะไอ้ชาติชั่วไม่เคยมองเงาหัวว่ามึงมาจากไหน ศาสตร์กษัตริย์มึงยังบังอาจไอ้คนจันไร มึงมาอาศัยแผ่นดินไทยอยู่ไม่รู้คุณไอ้เนรคุณเนรคุณไอ้เนรคุณไอ้เนรคุณเนรคุณไอ้เนรคุณโคตรมึงมาแต่ไหนวะทำไมเฮียไอ้หน้าตัวเมียเสียทีมาเกิดบนแผ่นดินไทยต้องสาบต้องแช่งโคตรพ่อโคตรแม่งให้มันชิบหายไอ้คนจันไรบรรลัยทั้งโคตรหมดทั้งแผ่นดินไอ้เนรคุณเนรคุณไอ้เนรคุณไอ้เนรคุณเนรคุณไอ้เนรคุณไอ้เนรคุณแผ่นดินนะไอ้ชาติชั่วไม่เคยมองเอาห่วงมึงมาจากไหนศาสตร์กษัตริย์มึงยังบังอาจไอ้คนจันไร มึงมาอาศัยแผ่นดินไทยอยู่ไม่รู้คุณไอ้เนรคุณเนรคุณไอ้เนรคุณไอ้เนรคุณเนรคุณไอ้เนรคุณโคตรมึงมาแต่ไหนวะทำไมเฮียไอ้หน้าตัวเมียเสียทีมาเกิดบนแผ่นดินไทยต้องสาบต้องแช่งโคตรพ่อโคตรแม่งให้มันชิบหายไอ้คนจันไรบรรลัยทั้งโคตรหมดทั้งแผ่นดินไอ้เนรคุณแผ่นดินไอ้ชาติชั่วไม่เคยมองเงาหัวมึงมาจากไหน ศาสตร์กษัตริย์มึงยังบังอาจไอ้คนจันไร มึงมาอาศัยแผ่นดินไทยอยู่ไม่รู้คุณไอ้เนรคุณแผ่นดินนะไอ้ชาติชั่วไม่เคยมองเงาหัวเฮ้ยมึงมาแต่ไหน ศาสตร์กษัตริย์มึงยังบังอาจไอ้คนจันไร มึงมาอาศัยแผ่นดินไทยอยู่ไม่รู้คุณ ไอ้เนรคุณเนรคุณไอ้เนรคุณไอ้เนรคุณเนรคุณไอ้เนรคุณไอ้เนรคุณเนรคุณไอ้เนรคุณไอ้เนรคุณแผ่นดินเฮ้ยไอ้ชาติชั่วไม่เคยมองเงาหัวว่ามึงมาแต่ไหน ศาสตร์กษัตริย์มึงยังบังอาจไอ้คนจันไร มึงมาอาศัยแผ่นดินไทยอยู่ไม่รู้คุณ ไอ้เนรคุณ